สวัสดีค่ะ นางสาวสุมิตาบุญผิวค่ะ เกษตรอำเภอกันทรวิชัยค่ะ วันนี้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีคือการเป็นการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นงาน Field Day ค่ะ จัดปีละครั้งค่ะ ก่อนเริ่มฤดูการผลผลิตเริ่มต้นเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ นี้มาจากอำเภอชื่นชมค่ะ เชียงยืน โกสุม กันทรวิชัย อำเภอละ สามสิบ ราย รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ รายค่ะ ในนามของคณะผู้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จุดประสงค์คืออยากให้เกษตรกรมาเรียนรู้ในฐานเรียนรู้ของเรา ซึ่งจะแบ่งฐานการเรียนรู้ออกเป็นสี่ฐาน การเรียนรู้ก็คือ หนึ่ง ฐานฐานเรียนรู้เบิ่งแยงแปลงนา ฐานฐานที่สองก็คือไบโอชาน่าใช้ ฐานที่สามคือให้เกษตรกรรู้ดินรู้ปุ๋ย ฐานที่สี่คือเรื่องการบริหารจัดการศัตรูพืช ฐานที่หนึ่งเบิ่งแยงแปลงนาก็หมายถึงวันนี้เรามีกิจกรรมก็คือหนึ่งก็คือหว่านพืชปุ๋ยสดก็คือถั่วพร้านะคะ ซึ่งหว่านไปแล้วประมาณ สี่สิบห้า วันพืชปุ๋ยสดออกดอก เราก็จะไถกลบ มันก็จะเป็นปุ๋ยที่ ธาตุอาหารในดินก็จะเพิ่มธาตุไนโตรเจนขึ้นมาให้เรา แล้วก็มีการทำนาโยนนะคะ ซึ่งการเพาะกล้าประมาณ สิบ วัน นะคะ ก็ก็จะมาโยนก็คือเป็นการลดต้นทุนในด้านการเรื่องเมล็ดพันธุ์ด้วย แล้วก็เรื่องแรงงานด้วย ฐานที่สองก็คือไบโอชาน่าใช้เป็นการ ต่อยอดการเผาถ่านของ นักวิชาการที่อยู่สำนักงานเกษตรอะค่ะ อลองทำดูแล้วก็ มันจะได้เป็นถ่านที่ มีคุณภาพดีมากนะคะ คุณภาพการหุงต้มอยู่ได้นาน
ถ้าเขาเผาเตาดิน อากาศเข้าหน่อยบ่ติดแม่นบ่ครับ อากาศเข้าหลายเป็นขี้เถ้านั่นแหละครับ อันเดียวกัน อันนี้สิบ่มีอากาศเข้าเลยทางนั้นทั้งตึงนี่ผมสิเอาดินกลบครับ ทรายก็ได้ดินก็ได้ครับบ่ให้ความร้อนมันหนีจากเตา โดยธรรมชาติความร้อนสิลอยขึ้นเทิงก่อนนะครับนี่เริ่มเริ่มมีไอแล้วครับ เริ่มเริ่มเป็นไอแล้วเห็นป่ะน่ะไหม้ในเตาเริ่มเริ่มเริ่มคายแล้วคายไอออกมาแล้ว ระยะแรก ระยะแรกจะเป็นการไล่น้ำออกก่อนนะครับ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งจะเป็นการคายคายแก๊สในไหม้ออกมา
สถานีที่สามรู้ดินรู้ปุ๋ยนี่ก็คือ วันนี้เราจะให้ สมาชิกศูนย์ดินปุ๋ยชุมชน บ้านหนองไร่หมู่เจ็ดตำบลโคกพระมาสาธิตการการตรวจวิเคราะห์ดินให้เกษตรกรที่มาดูงานเนี่ยได้รู้ว่าดินของตัวเองขาดธาตุอาหารอะไรมี พี เอช เท่าไหร่ นะคะจะได้รู้ว่า ในแต่ละฤดูการผลิตข้าวเนี่ย การใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งเราจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนพอพอวิเคราะห์ดินออกมาแล้วมันจะรู้นะคะใส่ปุ๋ยครั้งที่สองใส่ปุ๋ยสูตรอะไร
เราจะเก็บดินหลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้ว หรือก่อนที่เราจะทำการปลูกข้าวในฤดูต่อไปนะครับ ในบิ้งนาในแปลงนาของเราเนี่ย อาจจะเป็นแปลงผืนใหญ่เนาะถ้าเป็นแปลงผืนเล็กเนี่ยครับเราจะเก็บประมาณสิบตัวอย่างเป็นซิกแซกฟันปลาฉลามให้มันทั่วแปลงนะครับแต่ถ้าในแปลงนาเนี่ยเรามีไร่ไร่สามถึงห้าไร่เราก็เพิ่มจำนวนจุดในการเก็บให้มันเยอะมากขึ้นจากสิบไร่อ่ะขออภัยครับจากสิบจุดเป็นยี่สิบจุด เพื่อให้ดินที่เราได้ตัวอย่างดินเนี่ยเป็นตัวอย่างของดินทางแปลง
เริ่มแรกก็คือนี่ครับผสมน้ำยาใส่ดินเพื่อกรองเอาน้ำ น้ำแร่ธาตุของปุ๋ยที่มันสิออกมาอยู่ในนี่ครับคือ นี่คือส่วนที่กรองแล้วครับ
ตอนแล้วออกมาสิมันเป็นน้ำใสๆแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จะหยอดหยอดน้ำยาตรวจหา
จากที่เป็นขุ่นๆแบบนี้นะ ตอนแรกเรามาหาค่า พี เอช ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ความเป็นความความความเป็นกรด
พี เอช ในดินความเป็นกรดเป็นด่างซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
เพื่อที่ได้ปรับปรุงในนา ว่านาเรามันกรดหลายรึเป็นด่างหลาย
ทิ้งไว้ห้านาทีก่อนเนาะค่ะ
เรื่องการจัดการบริหารจัดการศัตรูพืชสถานีที่สี่ก็คือ เกษตรกรจะได้รู้เรื่องแมลงเศรษฐแมลงที่มันเป็นศัตรูพืชแล้วก็แมลงที่มันเป็น ตัวตัวที่ช่วยชาวนาก็คือเป็นแมลงตัวดีอย่างแมงมุมเนี่ยสามารถที่จะจับกิน เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่งเป็นศัตรูพืชได้วันหนึ่งตัวยี่สิบสามตัวถ้ามันอยู่มีตัวดีกับตัวร้ายที่มันพอๆกันก็ไม่ต้องไป เสียเวลาเรื่องการฉีดพ่นสารเคมีไม่ได้ การเป็นการบริหารจัดศัตรูพืชอย่างหนึ่งมีพวกสารชีวพันธุ์ สารชีวพันธุ์หมายถึง พวกที่เขาผลิตสิ่งมีชีวิตมาเพื่อจะ ป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยไม่ต้อง ไปพึ่งสารเคมีก็คือ อย่างทำ ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่เอามาป้องกันกำจัดเชื้อราคือโรคไหม้ของข้าวนะคะอย่างเมตาไลเซียมก็เอามาป้องกันกำจัดหนอนอย่างหนอนลงผักลงไม้ผลอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ได้ แล้วก็บิวเวอเรียก็เหมือนกันป้องกันกำจัดหนอน
เกษตรกรกี่คนต้องผลิตวันที่เท่าไหร่ให้เกษตรกรใช้วันที่เท่าไหร่สมมติว่า ได้ครับ สมมติว่าเขาส่งมาให้ปั๊บเขาก็ต้องเก็บวิธีการเก็บก็คือเก็บในอุณหภูมิห้องหรือใส่ในตู้เย็นถ้าสู้ว่าในเขาปลูกเขาสิหว่านหว่านหว่านในแปลงเขาปลูกแม่นบ่ครับ เขาแช่ถุงหนึ่งเลย ใส่ถุงหนึ่งเลยแต่ว่าน้ำเขาอย่าไปถึงน้ำเขาก็ไว้ถ้าเวลามันเขาปลูกงอกแล้วเขาก็เอาน้ำมันไปฉีด
วันนี้ก็คือเอ่อ เกษตรกรจากหลาย ๆ พื้นที่ เข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน นะคะ แลกเปลี่ยนกัน อำเภอนี้ทำอย่างนี้อำเภอนี้ทำอย่างนี้บางอำเภออาจจะ ไม่ได้มีการตรวจดินไม่ได้ก็มาดูแล้วก็เกิดอยากจะทำเรื่องปุ๋ยสั่งตัดอย่างเงี้ยปุ๋ยสั่งตัดก็คือเราวัดค่าดินได้แล้วมันวิเคราะห์ออกมาแล้วมันขาดธาตุอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ใช้ ปุ๋ยสั่งตัดได้เลยมันจะมีแม่ปุ๋ย อยู่สามตัวที่น้องๆเขาเขาจัดในใน ใน ในฐานนะคะก็คือแม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ย N สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แม่ปุ๋ย P ก็สิบแปดสี่สิบหกศูนย์แล้วก็แม่ปุ๋ย K โพแทสเซียมเนี่ยก็คือศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกสิบนะคะแม่ปุ๋ยพวกนี้ถ้าเอามาผสมกันมันจะจะทำให้การใช้ปุ๋ยเนี่ยเป็นการลดต้นทุนการผลิตเพราะว่ามันใช้ปุ๋ยน้อยกว่าที่เราไปซื้อจากตลาด แล้วก็ไม่ตรงความต้องการของพืชที่เรามี สำนักงานเกษตรอำเภอก็จะมี เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องดินและปุ๋ยเรื่อง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เรื่อง งานข้าว นะคะได้มีเข้าไปสำนักงานได้ครบทุกอย่างสำนักงานเกษตรอำเภอค่ะ